มีช้างเผือกเชือกหนึ่ง นำลูกช้างเผือกมาไว้ในโรงช้างต้น เหล่าประชาชนขนานนามช้างเผือกเชือกนั้นว่า ปัจเจยนาเคน เป็นช้างคู่บุญคู่บารมีขององค์พระเจ้าเวสสันดร เกิดร่วมวันทันคืนกับ องค์พระเวสสันดร ต่อมาองค์พระเจ้าเวสสันดร เมื่อพระชนมายุได้สิบหกพรรษา สำเร็จการศึกษาศิลปวิทยาทุกแขนงแล้ว องค์พระนอแก้วได้อภิเษกสมรสกับพระนางมัตสี ต่อมาทรงมีพระราชโอรสพระนางว่าชาลี พระราชธิดาอีกพระองค์หนึ่งพระนางว่ากันหา เมืองกลิงคลัตเกิดข้าวยากหมากแพงฝนแล้งไม่ตกต้องตามฤดูกาล เขาแต่งพราหมณาจารย์ทั้งแปดคนมาทูลขอช้างปัจเจยเคนไปแก้ทุกข์แก้ยาก เชื่อกันว่าช้างเชือกนี้ ไปอยู่บ้านไหนเมืองใด ฝนฟ้าก็จะตกต้องตามฤดูกาล พราหมณาจารย์จากเมืองกลิงคลัตมาทูลขอช้าง พระเวสสันดรก็ทรงประทานให้ แต่ชาวสีพีบางส่วนไม่พอใจพากระเดินขบวนไปทูลฟ้องพระเจ้ากรุงสนชัย ให้เนรเทศพระเวสสันดรออกจากเวียงวัง พระเวสสันดรขอผัดผ่อนสองสามราตรี โดยที่พระองค์จะจัดแจงทรัพย์มรดกให้เรียบร้อย ทำทานเป็นครั้งสุดท้ายที่เรียกกันว่าสัตตสดกมหาทาน เมื่อราตรีแรกย่างเข้ามาถึง ทรงยุรยาตราไปลามัตสีสีภรรยา ตอนนี้ พระคุณเจ้าท่านพระปลัดโสภณครับ
ครับผม
ช่วยผมสักนิดหนึ่งเนาะ
จะให้ผมช่วยอะไรล่ะครับ
ช่วยเป็นมัตสีให้ผมสักแป๊บหนึ่ง
ให้ใครเป็นมัตสี
ท่านปลัดโสภณนั่นแหละ ท่านปลัดโสภณเป็นมัตสี
ให้ ครับ
ผมนี่จะเป็นพระเวสสันดร
เฮ้ย เป็นยังไง
ก็สมมุติว่าท่านปลัดโสภณนี่เป็นมัตสีใช่ไหม
ครับ
ก็เป็นเมียผม
อืม แล้วอาจารย์มหา
ผมก็จะเป็นผัวท่าน
ฟ้าจะผ่าไหมเนี่ย
ภาษาชาวบ้าน
เหรอ
ครับ คือท่านเป็นภรรยาผมเป็นสามี
อ๋อ อ๋อผมเป็นเป็นเมีย
ครับ
มหาเป็นผัว
งาน
ผมเป็นเมีย
ครับผม
มหาเป็นผัว
ครับ
เราได้กัน
โอ้ เอาไม่ต้องถึงละเอียดขนาดนั้นลัก เอาแค่เป็นสามีภรรยาก็พอ
ได้กันแล้ว
เพราะเรื่องจริงวันนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะได้ชมการแสดงอย่างสมบูรณ์แบบ
ครับ
ทีมงานนักแสดงมากันโอ้โหหลายชีวิตเลยเชียว
อ่าใช่สิ
ครับ
อืม
ก็ดังนั้นตรงนี้สมมุติก่อน
ครับ
นะ
ได้ได้ได้
พระเวสสันดรยุรยาตราไปยังตำหนักของพระนางมัตสีเอื้อนเอ่ยเผยวาทีประพาสทัก ว่าณนุมัทธิดูกรมัตสีผู้น้องรัก ผู้มีพักอันผุดผ่อง วันนี้พี่มาหาน้องกำลังทำอะไรอยู่จ้าแม่ทูลหัว
กำลังคิดถึงเสด็จพี่เพคะ
โอ้โห หวานหวานหน่อยสิมัตสีอ่ะเป็นนางเอกนะ
ก็จะเอายังไงเราก็ไม่ได้สั่งนี้
เสียงหวานหวานเสียงให้เหมือนนางเอกหน่อย
อ๋อนางเอก
ครับนางเอกต้องเสียงเพราะๆเป็นผู้หญิงอ่ะ
อ๋อหวานหวาน
ครับทำได้ไหมทำได้ไหม
อ่ะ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 
ไหนลองดูหน่อยนะ
อ่ะ
มัดสีเอ้ย
เพคะ
โอ้โอ อันนี้ก็เกินไป
ทำไมเล่า
เขาบอกว่าอะไรก็ตามที่เกินเกินมักไม่ค่อยดีหรอก
ทำไมอ่ะ
ตึงเกินไปก็ไม่ค่อยดี
ครับ
หย่อนเกินไปก็ไม่ค่อยดี
อืม
ต้องปานกลางปานกลางเขาเรียกว่าเดินสายกลางเข้าไว้
ไม่ชอบเหรอสเปคอย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่าชอบไม่ชอบแต่ว่าให้พอดีพอดีเข้าไว้
อ่ะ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 
อันนั้นเกิน ไอ้ใหม่นะ
อ่ะที
มัดสี่เอ้ย
เพคะ
อย่างนั้นอย่างนั้น วันนี้พี่มาหากำลังทำอะไรอยู่จ๊ะ
กำลังคิดถึงเสด็จพี่อยู่เพ
คิดถึงพี่
คะ เพคะ
คิดถึงพี่จริงๆนะ
จริง
มัดสี่เอ้ย
เพคะ
วันนี้พี่เอาผืนหน้ามาให้เจ้าดูเป็นครั้งสุดท้าย
อืม
จำหน้าพี่ไว้ให้ดีนะ ตอนนี้ไปเราจะไม่ได้เจอได้เจอหน้ากันอีกน้องๆเอ้ย
แล้วเสด็จพี่จะหนีหม่อมฉันไปตายที่ไหนละเพคะ
โอ้ย หุ้ยมัดสีนี้ต้องปากคอเลาะลายนะเนี่ย
อ้าว จะร้ายยังไงเรา
เออ
ก็เสด็จพี่พูดเองอะ ว่าเอาหน้ามาให้ดูหม่อมให้หม่อมฉันดูเป็นครั้งสุดท้ายก็นึกว่าจะลาตายอะสิ
จะยัง ก็ไม่ทราบข่าวบ้างเหรอ
ข่าวอะไรอีกแล้ว
วันก่อนพี่ทานช้างไอ้เผือกเชือกนั้นไปอะสิ
ให้ไปแล้ว
ให้ไปแล้วชาวเมืองเขาไม่พอใจ
อ่ะ
พากระเดินขบวนไปทูลฟ้องเสด็จพ่อแค่นั้นยังไม่พอนะ
เขาทำอะไรเสด็จพี่
ยังสั่งถอดยศปลดอำนาจพี่ซีกด้วยตอนนี้พี่ไม่ได้เป็นกษัตริย์แล้วนะ
แล้วเสด็จพี่เป็นอะไร
พี่กลายเป็นกระสอบไปซะแล้ว
เป็น
แล้วเสียงอะไรล่ะมัดซีลืมลำลืมลำอยู่นะ
อ้าวเขาตบให้เรา
โอ้โหมีการตบด้วยเนาะ
เออ
เออนี่สมัยใหม่ดีนะ
ใช่
เออเขาท่านิเทศสมัยใหม่ต้องคลึกคลืนอย่างงี้
เสด็จพี่ไม่ต้องกลัวหรอกเป็นกระสอบน่ะดีแล้ว
ดียังไงล่ะกระสอบน่ะ
อ้าวก็จะได้มาขนเงินที่โรส มีเดียเนี่ยกลับวัดเรา
โอ้ยเออเออดีเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าที่นี่เงินทองเยอะแยะไปหมด
อย่างนั้น
เออคนรวยๆมักมาที่นี่ทั้งนั้นเนี่ย
ใช่
เพราะว่าที่นี่แผ่นดินเงินแผ่นดินทอง
ถูกต้อง
เออเออเอาอย่างนี้มัดสีเอ้ย
เพคะ
เรามาวันนี้ไม่ได้มาพูดเรื่องกษัตริย์หรือกระสอบหรือเรื่องเงินเรื่องทองอะไรลัก
แล้วจะพูดอะไร
พี่มาวันนี้หวังจะฝากชนกชนนีทั้งกันหาชาลีให้เจ้าดูแล
เพคะ
พอจะรับภาระธุระหน้าที่ของพี่ได้หรือเปล่าเล่า
โถเสด็จพี่ทำไมตรัสอะไรกับมัตสีอย่างนั้นเล่า
ทำไมล่ะ
ธรรมดาสามี ภรรยากัน มีสุขก็ต้องร่วมเสพ
อืม
มีทุกข์ก็ต้องร่วมต้าน
โอ้ไม่
ในคราวที่เสด็จพี่ถูกขับไล่ออกจากบ้านเมือง
อืม
จะให้น้องนอนเสวยสุขอยู่ในวังหม่อมฉันทำไม่ได้หรอกเพคะ
โอ้โหแม่มัทรีเนาะ พูดสำนวนอย่างกับหนังจีนเลย
ทำไม อืม
มีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้าน
ใช่ เพคะ
แต่สมัยนี้ก็ดูซีรีส์เกาหลีแล้วนะ
อืม
หรือไม่ก็ดีอันนี้ดูลิเกสี่สิบห้าสิบนี่
โอ้
ถึงจะทันสมัย
เสด็จพี่นี่วันๆไม่ทำอะไรเลยเนาะ
ทำไมอ่ะ
เปิดแต่สี่สิบห้าสิบ
เอาไม่ได้แล้วแฟนประจำ เอาอย่างนี้เถอะมัทรีเอ้ย
เพคะ
ถามมัทรีจริงๆเถอะ
ถามมาเหอะ
ถ้าเกิดชาติใหม่มีจริงมัทรีน้องหญิงจะตามพี่ไปทุกภพทุกชาติหรือเปล่าจ๊ะ
อย่าว่าแต่ชาตินี้ ต่อให้ชาติหน้าหรือชาติไหนๆมัทรีจะติดตามเสด็จพี่ไปทุกชาติทุกชาติเพคะ
ไปแน่
ไปแน่
สมมุติว่าถ้าชาติใหม่พี่ตายแล้วไปเกิดเป็นพญาหงส์ทอง
มัทรีนวลน้องจะขอไปเกิดเป็นสะ
โอ้ให้พี่ว่ายน้ำเล่นเย็นๆนะเนาะ
ถูกต้อง
อ๋อพี่เป็นหงส์
น้องจะเป็นสะ
ถ้าชาติใหม่พี่ได้บวชเป็นพระ
น้องจะตามไปบวชชีเพคะ
แหมฟังฟังแล้วช่างชื่นชีวันของตัวพี่
ชื่นชีวีของน้องยา
แหมปากหวานซะด้วย
หวานมานานแล้ว
อันแน่ เอาเป็นว่าพี่ไปไหน
น้องก็ไปด้วย
ขึ้นเขาลงห้วย
มัทรีจะตามไป
ถ้าพี่ตกเหว
น้องจะตามไปโหน
ถ้าพี่ตกไปในมือโจร
จะเอาเงินไปไถ่
ถ้าพี่ลงทะเล
น้องจะเร่เรือรอ
แต่ถ้าพี่ถูกผีป่ามันหักคอ
มัทรีก็คงจนใจละเพคะ
โอ้ยแม่รักจริงจริงๆเลยเนาะ
อืม
นานๆจะมีเมียที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงจงรักหนักแน่นอย่างนี้
ใช่
ชื่นใจ
ชื่นใจไหม
เอาอย่างนี้เถอะมัทรีเอ้ย
เอายังไงเพคะ
บัดนี้เราจะพึ่งตอตอก็หักจะพึ่งหลักหลักก็โค่นจะพึ่งประชาชนเขาก็ไม่อะไรใยดีแล้วมีแต่ขับไสไล่ส่ง
อืม
ไปทำบุญทำทานกันซะก่อนเถอะ พระเวสสันดรชวนมัทรีศรีสมรอีกทั้งสองบังออนโอรสราช ไปบำเพ็ญสัตตะสดกมหาทาน คือทานอย่างละเจ็ดสิ่งสิ่งละเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยในพระบรมมหาราชวัง จากนั้นแล้ว องค์พระหน่อแก้วยุรยาตราไปยังยังตำหนักขององค์พระราชบิดา เอื้อนเอ่ยเผยวาจากราบถวายบังคมทูลลา ขึ้นเป็นใจความว่า
พระพุทธเจ้าข้า ไม่ทรงพระกรุณา โปรดเกล้า กระหม่อมฉันคนโทษต้องเนรเท ตุ
เป็นเหตุให้ทำทานการกุศล
เย เกจินารา
กล่าวกระหม่อมชานจะขอ ถวายบังคมลา ฝ่าพระบาทแล้ว
ขอพระทูลกระหม่อมแก้ว จงเจริญพระชนมพรรษา
ครอบครองขันธสีมากเกษมศร
ลู
ี
กขอฝากพระชนนีของลูกด้วย
นับวันแต่ว่าจะมวยไม่คืนวาง
เจนเตร็ดแตรเส สร้างเข้าไปในไพรสาร
กว่าจะสุดสิ้น พระชนมาน
อยู่ในป่าพระหิมา พาน นาน แล้ว
ราชาสัญชโยปางเมื่อพระเจ้ากรุงสนชัย ได้ทรงฟังพระโอรสมาทูลรำพิไรพระไทยเท้าเธอให้เหล่าร้อนประหนึ่งว่าจะผ่อนให้ จึงพินพระพักมาตรัสปราศัยกับพระสุนิสา สีสะพายว่า มาดเสียเอ่ย พาเจ้าชาลี กันหามายาย เจ้าจะไปด้วยผัว เรือพระลูกรัก อานิจจานิจาเอ่ย อย่าไป เลย ฟังพ่อว่า ใครชั่วก็ชั่วไป อย่าเอาใจพะวา พวัง ลูกจงอยู่ในวังดังแต่ก่อนมา ตามคำพ่อว่า นี่เถิด ปางเมื่อพระมัทสีสีสมรได้สดับสารสุนทรพระปิตุโรง
นางน้อมพระเกศลง แล้วก็โศกา
ว่า พระพุทธเจ้าข้า
ฝ่าพระบาทตรัสห้ามกล่าวกระหม่อมฉัน มัดสี
ก็เพราะ ว่าปราณี เป็นที่ยิ่ง
เห็นว่าลูกนี่เป็นหญิงย่อมทรงพระอาลัย
แต่ว่าลูกจะไม่ไป ก็ใช่ที่
ด้วยพระราชสามีสิตกรายใครเขาจะอีนาง
ลูกจะนอนลอยนวลอยู่ในวังไม่บังควร
ประชาชนมันก็จะชวนกันสวนแส
มัดสีไม่รู้จะแลดูหน้าใครให้เต็มเน
จะสู้จนทนทเวทไปในราวป่า
ตร มนชาปาพชังอุราสา
โลกจะเอาพระหัตถ์และพาหา ต่างพระ มี
เกรดทางฟันแฝกข้า ในป่าพระหิมพา
มีให้ระคายเคืองเบื้องบาทพระเจ้าผัว
นต์ อันหนึ่งเรา ก็กลัวตัว จะเป็นไม้
พระคุณเอ๋ย
สมเด็จพระยานางมัทรี ทูลเหตุผลใหญ่ในอันที่จะไม่ยอมอยู่ในวัง ขอตามเสด็จพระเวสสันดรไปด้วย ให้เหตุผลว่ากลัวตัวจะเป็นไม้ ความเป็นไม้อกไหม้ไส้ขมตรอมตรมเป็นประการใด จะได้ให้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย สดับ เป็นแหล่ แม่ไม้ประจำกันที่สามทันกันณบัดนี้
จะสา ทกแน่ ยกแน่บรรยายนะถึงเรื่องแม่ไม้ เอาหลายอย่างมี
แม่ไม้ผัวตายบังรายผัวยา
เอาบางรายละนั่นนาไอ้ผัวหลบหนี
บังรายทิ้งผัวก็เพราะว่าเบื่อคุณพี่
ก็เพราะแชตาไม่ดีก็จึงต้องอยู่คนเดียว
อย่าไป ทางไหน เราวางไว้นา
เออลาผู้ชายปากกล้านะเขาจะมารุมเกี่ยว
ผู้ชายเจ้าชู้นี่มันเจ็กโลกันเกี่ยว
ละมาเกาะแกะ
เอาโพดเกี่ยว
นะไม่กลัวเกรง
เมื่อสิ้นผัวเสมือนสิ้นหลัก
โอ้ชายหาด
โอ้ชายหัก
เออละมันคอยคมมาเฮ
อย่าลองระเริงกันไปในเชิงนักเล
ง เออละจะต้องเทงเตงเน่งลำบากตัว
ง ทำตัวดีเขาดูถูกไม่ได้
ทำตัวเลวไหลละเสมือนเรือรัว
รู้ว่าแล้วจะลม จอมก้นครัว
เอาสองผัว
เอาสามผัว
ไม่ได้พึ่งพา
โคตกเป็นไม้ลายิงชายและมอง
จู จีคอยจ้องนั่ง คำพรว่า
ไอ้คนละปากบอนโอ้คอยจะคอนนินทา
ลาต่างๆนานาก็ทำให้ช้ำสวงใน
เย็นรวบจะลาด
เออลาเจ้าว่าเลาะตัดแน่โอเอาโอเจมพอ
แต่แลนะ
ในการที่สามแม้ว่าตามหน้าตำรา
เวสสันตราเอาชวนมัดสี
ว่าสิงกษัตริย์นาเสด็จในดอง
และทรงริยองเอ้ยลงเย็นนารี
มาถึงเจตราชเนชมบุรี
พักหนึ่งราตรีแล้วก็จากเงอ มา
แก
ฟังแหล่สีกษัตริย์เดินดงติดต่อกันไปเลยญาติพี่น้องท่านผู้ฟังทุกท่าน
เป็ น นาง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 สิ่งแน่กษัตริย์ตราออกจากพาราเขาเดินดงเออนังนางเออ นัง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  เออ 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 เออ
เราเวทสันดรสู่ ริยา
ลาเท้าเธออุ้มองค์แน่พ่อชาลี
วอง ชมนางมัดเสียเอากัน ละยา
เอาอุ้มแก้วกันหา กุมารี
โอตามเสด็จแน่พระสามี
ละนี่จองระเลียมแน่เข้าใน ไพร
ที่พากรเออก่อนอาบ
เออลาวาเย็นเย็นเย็นตะละเย็นเย็นเย็นระยาบลงไรไร
ฉันนี้น้อยน้อยมันน้อยกิ่งไม
เอาร้อ้งรำนาพิไรโย ลาบนยอดยาง
เสียงกระสาดแน่สันดับ
เออลาสนอกแงซึมเนียงแน่ฉันนี้นาง
เสียง เอาหวนพระไทย ให้เรื่องคาง
ลาคิดถึงนางสุรางแน่เคยเรียงก่อน
เอ้ยแจวแจวแนวแววแววแววเสียง
ละสนองแงสำเนียงแน่ฉันนี้วอน
ร้องเรียกไลลอย สำออยอ่อนแน
แน่เที่ยวเร่ร่อนแล้วก็เออวรามแน่พี่ไร
่ ร้องเรียกผัวว่า
แน่ว่าผัวโวย
ทำไม แม่บอย
เออละให้เมียชื่นใจ
นนลาวลิงคางก้นนี้แลบางลิงลม
เออละบังลอยกลิ้งกลลมโอตามลมเนอพระพาย
ขึ้นตอนแนตะกอตั้งเกียกแนตะกาย
แย่เหลวหอกหายละเหตุเนื้อลอย
เหมือนเรา ทั้งสี่แน่มาเดินพราย
ไม่เห็นจะมีใครแล้วก็จะมาติดแน่ตามต้อย
เป็นเวรมาซ้ำโอ้โหเป็นกรรม มาพลอย
จึงซัดให้เราเลื่อนลอย
ออก
จากพา ราง
พระเวสสันดรพระนางมัทรีชาลีกันหา พากันเสร็จเสด็จยุรยาตรา สู่เขาคีรีวงกต ในระหว่างทาง หลังจากที่พระเวสสันดร ประทับอยู่เมืองเจตราชหนึ่งราตรี พระเจ้าเจตราชแต่งตั้งพรานเจตบุตรให้เฝ้าประตูป่า พระเวสสันดรพากันไปบวชตนเป็นฤาษี เป็นตาปสินี บำเพ็ญพรตอยู่ที่หว่างเวิงเขาคีรีวงกตเจ็ดเดือนปลาย ความต่อมาก็มีเรื่องแทรก กันที่ห้าชูชก กล่าวถึงเฒ่าชราตาชูชก เกิดมาชะตาแรงพ่อแม่แย่งกันตายเรียบ ไปพึ่งพี่น้องคนไหนก็เต็งมารอยต่อยมาลึงชักหน้าไม่ถึงหลังพากันเท่งทึงเท่งทึงไปตามๆกัน ชูชกพึ่งใครไม่ได้ก็จึงได้พึ่งกะลาผูกผูกขอทานขอข้าวสุกข้าวสารเข้าไปเรื่อย ได้เงินทองมากเอาไปฝากไว้กับเพื่อน และก็เชิญขอต่อไป ฝ่ายพราหมณ์ผู้เป็นเพื่อนนำเงินทองของชูชกมาใช้จนหมดสิ้น ชูชกกลับมาทวงคืนอาทวงคืนไม่ได้คืนละ ได้ลูกสาวของเพื่อน ชื่อว่าแม่อมิตดา ไปเป็นศรีภรรยาที่บ้านทุนวิทย์ ตรงนี้ในการที่ห้าชูชกเจ็ดสิบเก้าพระคาถา จะให้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ได้สดับเป็นแหล่เทียบเนื้อประจำกัน เรียกว่าแหล่พานางอมิตดา